สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับครับ
สวัสดีครับ
ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ วันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ ซึ่งเราถ่ายทอดสดออกทางช่อง YouTube และ Facebook ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ วันนี้ผมอยากจะคุยกับประเด็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับ หรือว่า Human Rights ซึ่ง
Human Rights
ครับผมได้รับเกียรติจากท่านชุมสาย
yeah
ศรียาภัยครับ ท่านเป็นรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยครับ แล้วก็ท่านจบปริญญาตรีทางด้านนิติศาสตร์นะครับ แล้วก็ปริญญาโทนิติศาสตร์กฎหมายระหว่างประเทศ พอดีผมได้มีโอกาสคุยกับท่านเกี่ยวกับเรื่องของ Human Rights แล้วก็ สวัสดีท่านชุมสายครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านชีพธรรมครับ
ครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นสาชาติอายุห้าสิบเท่ากัน
นะสาชาติครับผม
ครับ ก็เราก็มานึกถึงความหลังว่า เอ๊ะ เรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ย สมัยเราเป็นเด็กเราได้เรียนกันบ้างไหมท่านชุมสาย
สมัยเด็กๆเนี่ย
ครับ สมัยเป็นเด็กนะ
ตอนปตรีนะ
อ่ะเอาเอาเอาเป็นเด็ก เอามัธยมเลยดิ
มัธยมไม่ทราบเลย
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเลยมัธยมเนี่ยเรียนแต่เราเรียนสายวิทย์สายศิลป์กันนะตอนนั้นนะ
อ่าผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ครับ
เออ ไม่เคยรู้เลยว่าสิทธิมนุษยชน human rights คืออะไร
ครับ
ซึ่งจริงๆมันมีอยู่แล้ว มีก่อน มีก่อนที่เราจะมาเรียนด้วยนะ
ครับผม
เออมันมีอยู่แล้วคู่กับ เอ่อมวลมนุษยชาติมาตั้งนานแล้วนะ
ครับ
human rights เนี่ย ตามหลักการสากลนะก็คือเขาเรียกอะไรนะ
ฮะ
เป็น เอ่อ
สิทธิ
fundamental right ด้วย เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเลย
ของชีวิต
ถูกต้องนะ มีติดตัว
ครับ
มนุษย์มาตั้งแต่กำเนิดทุกชาติพันธุ์ทุกเผ่าพันธุ์เพศวัยสีผิว
อือฮึ ครับ
ไม่มีแบ่งแยก
ครับ
ทุกคนเท่าเทียม ทุกคนเท่ากัน
ครับ
ตามหลักการนะผมเข้าใจอย่างนั้นนะ
สิทธิไม่สามารถใครจะพรากไปได้
ไม่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดไม่สามารถที่จะมีใครมาแยกออกหรือพรากไปได้
ครับ ครับ
นะครับ เยอะแยะหลากหลายเลยฮะ ก็เบื้องต้นประมาณนี้ครับ แต่ว่าเราไม่เคยรู้จักเลย ตั้งแต่สมัยอนุบาลนะ
ครับ
มัธยม ประถมมัธยมขึ้นมาเนี่ย เพิ่งมาเริ่มรู้ว่าได้ยินคำว่าสิทธิมนุษยชนครั้งแรกเนี่ยตอนเรียนมหาลัย
ครับ ครับ
ก็เราก็ยังไม่รู้ชัดว่าคืออะไร
อืม อืม
นะครับ ตอนปริญญาตรีผมเรียน
นิติศาสตร์ด้วย
นิติศาสตร์
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
คิดดูนะ เราเป็นนักกฎหมาย เออเราเป็นนักเรียนนักศึกษาวิชากฎหมายนิติศาสตร์นะครับ
อ่า
ซึ่งควรที่จะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ
เรายังไม่รู้เลย
ผมเชื่อผมยังยังไม่รู้ตอนนั้นนะ
เออผมก็ยังผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่าเรียนกฎหมายรัฐธรรมนูญเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงท่านชุมสาย
อ่า อ่าครับครับ
ตอนนี้แฟนรายการเข้ามา ยี่สิบเอ็ด ท่านนะครับอ่าฝากแชร์ด้วย ฝากแชร์ด้วยนะครับ คุณไพบูลย์ชมจากที่ไหนนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ รับชมอยู่นะครับ ฝากแชร์ออกไปด้วยนะครับ และใครที่รับชมแล้วฝากเช็คอินด้วยว่าชมจากอำเภอไหนจังหวัดไหนนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ต่างประเทศก็ประเทศเมืองไหนประเทศไหนครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าหรือมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างอันเรียนเชิญท่านต่อเลยครับ
ครับผม
คุณจากขอนแก่นนะคุณไพบูลย์จากขอนแก่นนะมีคำถามถามมาได้เลยนะครับ
ก็
คุยกับท่านชุมสาย ศรียาภัยรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยครับผมเชิญครับ
ครับผม ก็นั่นนะฮะอย่างที่ได้คุยเมื่อสักครู่ว่า ตอนเรียนมหาลัยป.ตรีผมเรียนกฎหมายปีสามสี่นะ
ครับผม
เราก็สารวนอยู่กับการเรียนกฎหมายลักษณะกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญานะ
ครับ
ลักวิ่งชิงปล้นฉ้อโกงหรือกฎหมายนิติกรรมสัญญาพวกนี้นะครับ
ครับผม
แต่ว่ากฎหมายสิทธิมนุษยชนเนี่ยรู้สึกจะเป็นวิชาเลือก
ครับ
ซึ่งก็น้อยคนนะครับนักศึกษาในยุคนั้นน้อยคนที่จะสนใจเพราะเป็นวิชาเลือก
อืม ครับ อืม
ไม่ไม่เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายเมื่อปีสามสี่เหมือนกับจะเริ่มเริ่มเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
เริ่มเริ่มเข้ามาในแง่ว่าเริ่มเริ่มเข้ามาทวีความสำคัญในสังคมไทยมากขึ้น
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเป็นที่รู้จักเป็นที่เข้าใจกันใน กลุ่มประเทศประชาธิปไตย
ครับ
แล้วก็ หลายประเทศทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ว่ามันมีความสำคัญ
อืม
มันมีความจำเป็นด้วยแล้วกฎหมาย การปฏิบัติอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องคำนึงถึงสิทธิมนุษยชน สิทธิมนุษยชนเป็นหลัก
มันมีมัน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 ประกอบไปด้วยอะไรบ้างผมก็มารู้ภายหลังนะครับท่านท่านชุมสายอ่าแฟนรายการนี้เข้ามาทักทายได้นะครับคุณจอมจากญี่ปุ่น
นะ
เอ่อคุณชัยพลจากกาฬสินธุ์อย่างเช่นสิทธิ์อ่าสิทธิ์อะไรสิทธิ์ในการมันจะต้องประกันในรัฐธรรมนูญด้วยใช่ไหม สิทธิประกันตัวสิทธิแสดงเสรีภาพ สิทธิใครจะไม่บุกรุกอ่ะเราลองลองแยกแยกแยกหน่อยแยกแยกแยกหน่อยอ่ะ
อ่าผมผมผมลองผมผมลองไล่ผมลองไล่คร่าวๆไปนะครับอ่ามีอยู่กี่ประเด็นเนี่ยครับสิทธิมนุษยชนเนี่ยที่บัญญัติไว้ตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเลยเนี่ยครับ
ครับ ครับ อ่า
อ่าเรื่องเกี่ยวกับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยครับ
อืม
ไล่ไปคร่าวๆก่อนนะครับก็คือทุกคนเกิดมาเท่าเทียมกันอย่างที่ว่านะครับ
ครับ
นะครับ
ฉัน
มีอิสระเสมอภาคกัน
เดี๋ยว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 
นะ
ทุกคนเท่าเทียมกัน สามารถถูกฟ้องร้องกันได้
สามารถถูกฟ้องร้องกันได้ไม่มีใครที่ไม่สามารถถูกดำเนินคดีได้นะครับแล้วก็
อ่า และที่ว่าเดี๋ยว
นะ
ที่ว่าไทยภักดีจะไปเพิ่มโทษอ่ะจะไปเพิ่มโทษแบบว่าถ้าไปพูดถึงพระมหากษัตริย์สมัยก่อนชั้นเจ้าชั้นอะไรเนี่ยอย่างนี้ถือว่าผิดไหม
ก็ก็เป็นทัศนะของเขานะครับแต่จริงๆผมว่าเอาเอาเราหลักการของเราก่อนดีกว่านะหลักการก็คือว่าทุกคนเท่าเทียมกัน
ของเขาอ่าโอเค เท่าเทียมกัน ครับ
นะครับแล้วผู้ที่ ถูกดำเนินคดีนะครับผู้ที่ต้องตกเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ย
ครับ อืม
กฎหมายให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
ครับ
ตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าเขาเป็นผู้กระทำผิดเนี่ย
คำพิพากษา อืม
ยังต้องปฏิบัติต่อเขาอย่างเช่นผู้บริสุทธิ์และก็มีสิทธิ์ได้รับการประกันตัว
ครับ
นะครับมีสิทธิ์ได้รับการประกันตัวในทุกคดี นะครับในทุกคดีในทุกข้อหาความผิด
ในฐานะที่ที่ที่ท่าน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 ชุมสายเป็นเป็นทนายความด้วยนะครับแฟนรายการ
ในฐานะที่ นะในฐานะในความในฐานะที่เป็นผู้ที่
อ่า
เรียกอะไร มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่ากันนะครับแล้วก็เป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยได้รับการประกันตัวเป็นหลักประกันนะครับ
ครับอืม อืม
ก็ทุกคดีนะครับเราพูดในภาพรวม ทีนี้ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นิดหนึ่งก็คือว่าเช่นว่า
ต้องเท่าเทียมกัน
เกิดมาเท่าเทียมกันมีอิสระเสมอภาคกันในศักดิ์ศรีนะครับแล้วก็
อ่า
สองไม่แบ่งแยก
อืม
นะครับต้องมีก็อะไร ไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติสีผิวเพศภาษาศาสนาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสิทธิในการมีชีวิต มีเสรีภาพอันนี้สำคัญ
โอ้อันนี้ อ่า
นะครับบางทีในการมันมีกฎหมายที่เกี่ยวกับ การบังคับคนสูญหายเนี่ย นี่เนี่ยล่าล่าสุดเนี่ย
เอออันนี้เป็นยังไงเออเออสูญหายผมผมไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน
คือมันมีบางประเทศ
ขอความรู้หน่อยขอความรู้หน่อยเพราะอันนี้ผมไม่รู้จริง
มันมี มันมีบางประเทศก็หลายประเทศด้วยนะครับเราก็ไม่ขอไปแตะว่าเป็นประเทศใดบ้างนะ
ๆฮะ ครับ
ของเราก็มีปัญหาอยู่ที่บางทีมีการบังคับคนสูญหายอุ้มหายไป นะ
อืมอุ้มหาย
ซึ่งขัดต่อปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนี่แหละ
ครับ
เราล่าสุดเราก็เพิ่งมีพรบว่าด้วยการ ห้ามบังคับคนสูญหายอะไรทำนองนี้นะครับว่ามันขัดต่อหลักสากลนะ
อืม
เนี่ยห้ามบังคับคนเป็นทาสเอาคนเป็นทาสไม่ได้แล้วยุคนี้นะครับ
อ่า slave พูด slave สมัยก่อน
ในยุคอดีตอ่า slave ใช่ฮะ อ่าหกได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเท่ากัน
ครับ
อ่า anywhere anytime
อืม
นะครับ ทุกคนเท่าเทียมกันตามกฎหมายอย่างนี้ก็พูดกันแล้ว ห้ามควบคุมขังโดยพลการอย่างนี้เป็นต้น
อันนี้เป็นยังไง
สิทธิที่จะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายก็ได้พูดไปแล้วนะ คือคุ้มครองอ่าคุมขังโดยพลการเช่นว่า ก็ ไปจับเขามาควบคุมขังโดยไม่ได้แจ้งข้อหาอย่างเงี้ย อย่างก็ไม่ได้นะครับถือว่าเป็นการทำตามอำเภอใจไม่ได้นะครับ
ไม่ได้
ได้รับการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรมก็ต้องผ่านกระบวนการในชั้นศาล
ครับ
นะครับก็อย่างที่พูดเมื่อกี้ว่า
ฮะ
ต้องมีการให้ประกันตัวนะ
อืม
ต้องทำตามโปรเซสนะมีหลักการที่เป็นสากลอยู่อะไรเงี้ยฮะ
อืม
ผู้บริสุทธิ์ นะจำเลย หรือผู้ต้องหาเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะตัดสินอันนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่แล้วนะครับ แล้วก็เบื้องต้นคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะอ่ะ
แต่รู้สึก
โอเค
แต่ผมความรู้สึกนะเอาจริงๆนะตามอ่านจากหน้าหนังสือพิมพ์อ่านจากทวิตเตอร์ รู้สึกศาลไทยจะไม่ จะอยู่เหนือรัฐธรรมนูญอ่ะ ศาลไทยจะอยู่เหนือรัฐธรรมนูญสิทธิตามรัฐธรรมนูญเรา
จริงๆในทัศนะของผม
เราไม่ได้ประกันไม่ได้รับการประกันเลยอ่ะท่าน
ผมมองอย่างนี้นะฮะ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
ถูกต้อง
กฎหมายก็บัญญัติไว้ชัด
อืม
กฎหมายใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญกฎหมายนั้นเป็นอันใช้บังคับไม่ได้
ครับ
นะครับ
นี่ตามหลักการเลย
ตามหลักการ ทีนี้เนี่ย ในการบังคับใช้กฎหมายในการอำนวย อำนวยความยุติธรรมเนี่ย ผมว่าเรา บางครั้งเนี่ย ในประเทศเราเนี่ยอาจจะมีคำถามจากสังคมอยู่บ้างว่าเอ
อืม
เราได้ ได้ทำ ไปในทิศทางที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไร นะครับ กฎหมายบ้านเมืองที่ใช้บังคับโดยทั่วไปเนี่ย ไปขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
อืม
อ่าอย่างเช่น ที่พูดเมื่อสักครู่ว่านะฮะ สิทธิการได้รับการประกันตัวเนี่ยในทุกคดีในทุกข้อหานะ
ครับ
เราควรจะต้อง ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
อืม
นะให้เป็นไปตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนที่เราก็เป็นภาคีอยู่
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ มีกฎหมายอนุวัตการให้เป็นไปตามเช่นว่ากฎหมายวิทยาเนี่ยการได้ประกันตัวก็จำเป็น
ครับ อืม
แล้วก็ นั่นนะครับพูดถึงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ พูดถึง human right เราก็ต้อง
แต่แต่ตอนแต่ตอนเนี้ยอย่างในทวิตเตอร์ข่าวของ
เอ่อพูดกันตรงๆ
น้องตะวันน้องแบมน้องอะไรพวกเนี้ยนักโทษการเมืองเนี่ยเหมือนกับ ไม่มีใครช่วยได้เลยอ่ะ เงียบหมด ไม่มีใครช่วยได้เลยมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมศาลไม่ทำตามรัฐธรรมนูญผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะ
เอ่อประเด็นนี้มันก็
เราเราจะทำยังไงกับกับกับเรื่องพวกนี้
ก็ต้องเรียกร้องกันนะครับผมว่าก็ต้องก็ต้องก็ต้องพูดกันนะครับเรื่องนี้ก็ต้องมีการพูดกันว่า หลักการที่เป็นสากลนะฮะหรือหลักการที่อยู่ในรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายเนี่ยก็ควรจะต้อง
ครับ
คำนึงถึงให้ให้มาก นะครับจริงๆการได้ประกันตัวการปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของรัฐธรรมนูญและกฎหมายเนี่ยก็จำเป็นก็ผมคิดว่าบางทีอาจจะมี เขาอาจจะมีเหตุผลนะครับเชื่อว่าบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมน่าจะมีเหตุผลของเขาอยู่นะครับแต่ว่าอะไรที่มันเป็นการขัดต่อหลักการเนี่ยผมว่าสังคมก็จะ ก็จะมีการพูดถึงกันอยู่ดี
มันมันขาดสายตาเลยนะคือคือ
นะเดี๋ยวก็คงมีการพูดถึงกันที่สำคัญก็คือกสม ผมอยากจะโฟกัสไปที่ฮะกสมกรรมการสิทธิมนุษยชนนะ
คณะกรรมการสิทธิ์ คณะกรรมการสิทธิ์ อืมเงียบเงียบ
ควรจะต้อง ควรจะต้องออกมามีท่าทีมีบทบาททางด้านนี้
ไม่พูดเลยไม่มีเลยผมไม่ได้ยินเลยนะแฟนรายการได้ยินไหมแฟนรายการได้ยินไหมแฟนรายการได้ยินไหมเออมีคำถามมาด้วย
ให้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 มากกว่านี้ ครับ นะ
อ่าอย่างคุณคิมเนี่ยการเรียกร้องน้องตะวันแบมเพื่อไทยมีแนวทางบ้างเด็กถูกขายไม่ตัดสินนักการเมืองครูผู้แทนประชาชนอยากได้คำตอบค่ะนี่เอาขึ้นจอให้ขึ้นจอให้ดูเลยนะครับอ่าแฟนรายการเนี่ย อ่าเนี่ย
นะ ประเด็นนี้เชื่อว่าผู้ใหญ่คงจะมีมีแนวทางอยู่นะครับเพราะว่า ก็คงจะต้องมีการ ประชุมปรึกษากันนะครับเรื่องนี้ผมผมผมต้องขอ ต้องขอ
อันนี้เป็นเรื่องทางพรรคอันนี้เป็นเรื่องทางพรรค
ขออนุญาตขออนุญาตนะเป็นเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ที่ต้องพิจารณาฮะ
ครับ
อาจจะเป็นแนวทางที่จะต้องพิจารณาให้รอบคอบนะครับเพราะว่ามันมีเงื่อนไขปัจจัยที่ต้องคำนึงหลายด้านนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
คุณรัญชาแสดงความเห็นมาครับท่านชุมสายครับ รัฐธรรมนูญเขียนไว้สวยหรูแต่การอำนวยความยุติธรรมไทยไม่เป็นไปยาไม่ไม่เป็นไปตามบัญญัติ ที่กฎหมายใครๆก็รู้ครับอ่าประเด็นนี้ยังไงมันเกิดจากคณะรัฐประหารเหรอแม้แต่ประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังไม่ได้เคารพรัฐธรรมนูญเลย ฉีกรัฐธรรมนูญอะไรอย่างเงี้ย อ่าอย่างนี้ถ้าเนี่ยนะถ้าเป็นนักกฎหมายว่าไงครับผม
อย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็ก็ไม่เกินจริงนะครับ รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยเขียนไว้ทุกยุคสมัยสวยหรูจริง
ครับ
นะครับสังคมไทยเนี่ยเจอในสภาพแบบนี้มานานแล้วก็ที่เป็นอยู่ก็เป็นแบบนี้ นะผู้มีอำนาจ พอเข้าสู่อำนาจได้เนี่ยก็เขียนรัฐธรรมนูญไว้ นะครับโดยเฉพาะช่วงหลังเนี่ยนะรัฐธรรมนูญปีห้าเจ็ดก็หลังจากปฏิวัติเนาะ
ครับ
รัฐธรรมนูญหกสิบก็โอเคแล้วก็มีการทำประชามติแต่ว่าเราก็รู้อยู่ว่า คณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็มีที่มาที่ไปจากไหนนะครับ
ครับ
ก็ ก็จริงฮะผมก็ยอมรับอยู่ว่า ถ้าศึกษาโดยเนื้อแท้หรือเจตนารมณ์หรือความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ เนี่ย และถ้าบังคับให้ได้เป็นไปตามเจตนารมณ์จริงๆเนี่ยสภาพสังคมไทยไม่เป็นแบบนี้
คือรัฐธรรมนูญนี้ไม่ไม่มีผลอะไรเลยเนาะ ไม่มีการสาบานอเมริกายังต้องสาบานเนาะ
ไม่ ฮะ
ว่าจะพิทักษ์ปกป้องรัฐธรรมนูญอ่ะ President ประธานาธิบดี
อาจจะมีความแตกต่างกันในรายละเอียดของเราไม่ถึงขนาดนั้นแต่ทีนี้เอาผมผมเอาในเนื้อหาว่า
ครับ
สภาพที่เป็นของรัฐธรรมนูญเนี่ยที่เขียนไว้เนี่ยเขียนไว้ดีนะฮะ หลายเรื่องเขียนไว้ดีนะครับ ก็หลายเรื่องเขียนไว้ไม่ดี นะครับ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการ การต่อท่ออำนาจการสืบทอดอำนาจเขียนจุดยึดโยงไว้ให้ผู้มีอำนาจสามารถเข้าสู่อำนาจได้ต่อ
ครับ
เป็นต้นว่าให้สวมีอำนาจโหวตนายกรัฐมนตรี
อืม
ให้สวมีอายุมีวาระการดำรงตำแหน่งห้าปี
ครับ
นะครับสอดคล้องกับการที่จะต้องเข้าสู่อำนาจหรือไม่อย่างไรในช่วงต่อไป หรือ การบัญญัติไว้ให้รัฐธรรมนูญสามารถแก้ได้ยากมากถึงกับขนาดที่ไม่สามารถทำได้เลยในทางปฏิบัติเนี่ยครับ
อืม
เนี่ยสามจุดยึดโยงเนี่ยทำให้เห็นว่า ทำให้เห็นเจตนารมณ์หรือความมุ่งหมายของผู้มีอำนาจว่าเอ๊เขาเขียนเขาวางกลไกค่ายคูไว้ในรัฐธรรมนูญ นะเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกว่าไอ้ส่วนที่ดีที่เขียนไว้เนี่ยบางทีในการปฏิบัติก็มีปัญหาเพราะว่าไม่ถูกหยิบมาใช้อย่างจริงจัง
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับการที่ผู้มีอำนาจจะสูญเสียอำนาจในทางการเมืองอย่างเงี้ยเขาก็หลีกเลี่ยงนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่
ครับ
เหมือนประหนึ่งถูกหยิบมาใช้เฉพาะที่เป็นประโยชน์
อืม
นะครับแล้วก็การเรียกร้องของภาคประชาชนเนี่ยให้ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญนะ ก็ยังยังได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะผมก็เลยโฟกัสไปที่องค์กรที่มีหน้าที่ พิทักษ์ปกป้องสิทธิเสรีภาพประชาชนเป็นหลักโดยเฉพาะเรื่อง
ครับ
human rights เรื่อง fundamental rights นะครับ
ครับ
ก็ ก็หนีไม่พ้นกสมอย่างที่ว่านะครับก็ควรจะต้องให้ความสำคัญ
ไม่ไม่ไม่ออกอาวุธเลยกสมผมยังไม่เห็นเลย
อืม
อีกอีกอันที่เป็นสิทธิ์หนึ่งที่ อเมริกาให้ ให้ให้ความสำคัญมากก็คือเรื่องของสิทธิ ในการแสดงความคิดเห็น
ครับ
freedom of express freedom of speech อะไรพวกเนี้ย สังคมไทยท่านคิดว่า มีปัญหาไหม
จริงๆในรัฐธรรมนูญ
แสดงแสดงความเห็นอะไรก็ถูกจับแม้แต่พูดพูดถึงประยุทธ์ก็ถูกจับอะไรเงี้ยคือไม่ แสดงความเห็นอะไรไม่ได้เลยโดนหมดทุกทุกเม็ด
ตรงนี้ก็คือปัญหาตรงนี้เป็นปัญหาที่มีอยู่ ฮะแม้จะเขียนไว้อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่าเขียนไว้ดีดิบดีนะอย่างที่ท่านเขาตั้งคอมเมนต์ไว้
ครับ
เอ่อเขียนไว้ดีนะแต่ในทางปฏิบัติจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ฮะสิทธิในการพูดการแสดงทัศนะการแสดงความเห็น เสรีภาพทางวิชาการ ก็มีปัญหาพอมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการกระทบถึงอำนาจของผู้มีอำนาจก็จะถูกตั้งข้อหาแหละ นะการแสดงทัศนะของเยาวชน นะในทิศทางที่ควรจะเป็น
โดน
ในเรื่องการแสดงความเห็นติชมโดยความเป็นธรรม อะไรเนี่ยก็จะโดน ก็จะมีเหมือนประหนึ่งว่าถูกบังคับใช้หรือใช้กฎหมาย จำกัดตัดสิทธิ์ผู้ที่มีความเห็นต่างทางการเมืองเสียมากกว่า
ครับ อืม
ฮะ องค์กรผู้ที่ เอ่อเขาเรียกอะไร มี องค์กรที่เกี่ยวกับการใช้อำนาจกฎหมายนะครับบังคับใช้กฎหมายเนี่ยหรือบังคับใช้กระบวนการยุติธรรม บางครั้งก็เป็นเสียเองไปด้วยว่า เอ่อ ประหนึ่งว่าเป็นการใช้ ยังไงเป็นเครื่องมือของฝ่ายผู้มีอำนาจไปเสียหมดนะครับ
อืม
เราก็เป็นอย่างนี้ฮะก็ต้อง ต้องร่วมกันพูดคุยแก้ไข
อย่าง Human Rights สิทธิมนุษยชนเนี่ยเนาะ
ครับ
คนเจ็ดสิบล้านคนเนี่ย เหมือนกับถ้าเอาจริงๆเหมือนกับเขาไม่มีสิทธิ์อะไรเลยนะ คือเหมือนเหมือนประเทศเรามันไม่มีอ่ะ
แต่ว่าไม่มี
อ่ะเอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดร้อยร้อยคะแนนเนาะ
นะ
อ่าร้อยคะแนนเนี่ยร้อยคะแนนเต็ม
ครับ
ท่านชุมสายคิดว่าสิทธิมนุษยชนของประเทศไทย ท่านให้กี่คะแนน
ในฐานะผมนะ
ครับ เอาส่วนตัวเลย ท่านให้กี่คะแนน
ฮะ Human Rights ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยตอนนี้เลยนะครับผมยังรู้สึกว่าในอดีตเนี่ยเรายังมีเปอร์เซ็นต์ของการมี
ครับ
Human Rights มากกว่านี้
ครับ
นะครับ แม้ว่าช่วงนั้นคนไทยอาจจะรู้จัก Human Rights น้อย
ครับ
นะครับแต่แต่การแสดงออกหรือการกระทำในในการแสดงสิทธิทางสิทธิขั้นพื้นฐานเนี่ยดูจะมีมีพื้นที่มากกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้
ครับ
ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ย
ท่านให้กี่คะแนนอืม
ผมว่า ผมว่าสักประมาณ ผมว่าเกินห้าสิบไปนิด
เป็นห้าสิบเหรอ ยังห้าสิบเลยเหรอ
ๆนะครับห้าสิบ
ผมว่าไม่น่าถึงเลยนะ ส่วนตัวนะ
นะ
ส่วนตัว อ่ะแฟนรายการ แฟนรายการ ถามแฟนรายการหน่อยนะครับ ในฐานะเป็นผู้ชมเนาะ ตอนนี้คนชมตั้งห้าสิบเอ็ดคนนะครับ บ่ายๆ เพราะว่า เราก็แบบอยู่ๆก็สดขึ้นมาเลย เพราะว่าอยากจะคุยกัน ท่านคิดว่าถ้าคะแนนสิทธิมนุษยชนเต็มร้อย แฟนรายการให้เท่าไหร่ครับ ให้เท่าไหร่ ท่านชุมสายให้ห้าสิบนะ
ครับผมเอาประมาณกลางๆ
ผม ผมให้ยี่สิบ ส่วนตัวผมให้ยี่สิบ ดูซิเป็นโน้มน้าวใครนะ เพราะยี่สิบผมคิดว่ามัน มันเหมือนมันไม่มีเลย
มันอย่างนี้เพราะว่ามิติของสิทธิ์เนี่ย
อ่า
ที่ผมให้ประมาณนั้นนะครับครึ่งๆนึงเนี่ย
ครับ
มิติของการแสดงออกซึ่งการมีสิทธิ์เนี่ยมันมีหลายมิติ
ครับผม
ใช่ไหมฮะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่าสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันมีหลายด้านมันมีตั้งสามสิบเรื่องใหญ่ๆใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เอ่อ ท่านอาจจะโฟกัสไปในเรื่องสิทธิทางการเมืองหรือสิทธิพลเมืองใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าโฟกัสไปในแต่ละข้อเนี่ยผมว่าเรื่องสิทธิทางการเมืองเนี่ยหรือสิทธิพลเมืองตรงนั้นนะครับดูจะน้อยมากเลยประมาณสัก <laughs> อาจจะไม่ถึงท่านเลยผมให้ประมาณสัก สิบห้ายี่สิบอยู่ที่นั้นนะแต่ทีนี้มันมีสิทธิ์เรื่องเกี่ยวกับเสรีภาพทางวิชาการสิทธิในการที่อยู่อาศัยสิทธิมันมีหลายด้านนะฮะ
ครับ อืม
นะครับถ้ามองในภาพรวมเนี่ยผมว่าเราอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบห้า ห้าสิบไม่เกิน
ครับเรามาดูแฟนรายการหน่อยดีไหมครับท่านครับ
นะครับ
พี่คิมให้ศูนย์เลยเหรอ
แฟนๆ
โอ้โห ให้ศูนย์เลย คุณธีรชัยคุณธีรชัยคุณธีรชัย แค่สิบก็มากเกินไปแล้วครับ
แค่สิบก็มากเกินไปแล้วนะครับอ่า
พรรคเพื่อไทยจะทำยังไงเนี่ยพรรคเพื่อไทย
ก็ก็ ก็น้อมรับ
พรรคเพื่อไทยจะจะเพิ่ม เป็นหน้าที่ที่จะต้องเราจะต้องเพิ่มใช่ไหมเพิ่มสิทธิเหมือนสิทธิมนุษยชนให้กับคนไทย
อ๋อถูกต้องครับในทัศนะของผมนะครับในทัศนะของผมส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าพรรคเพื่อไทยเองก็
ครับ
เอ่อจริงๆเราก็ยืนหยัดในเรื่องเกี่ยวกับ กระบวนการประชาธิปไตย นะแล้วก็ ความยุติธรรมที่เป็นสากล
อ่ะ
แล้วก็สิทธิขั้นพื้นฐาน
อ่ะ
สิทธิมนุษยชนมาเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ
อ่ะ อ่ะ
อาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง ในการแสดงทัศนะ ในการ ทำงานนะครับแต่ว่าผมยังเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยของเราเนี่ยก็ยัง ยังยืนยันนะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมหรือหลักการประชาธิปไตยเนี่ยเรา เรา เราถือว่าเรา ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับ
ครับ มีคำถามน่าสนใจนะมาที่ท่านชุมสายแค่ถามว่าภาษีเป็นหมื่นล้านใช้อะไรบ้างจะเอาอะไรมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อ่า ก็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 เคารพการการแสดงทัศนะนะครับก็เคารพการแสดงทัศนะ
อ่าอ่าก็ก็ก็ใช่มันมันมันอันนี้ไม่ไม่ไม่มีผิดมีถูกนะครับไม่มีผิดมีถูก
ครับ
ก็ถือว่าเราได้มาได้มาพูดคุยแต่ว่า มันเป็นหน้าที่ต้องเพิ่มนะใช่ไหมมันจะต้องเพิ่มอ่ะมันจะต้องเพิ่ม
ต้องเพิ่มฮะต้องเพิ่ม ฮะต้องเพิ่มครับผม
คืออย่างน้อยผมคิดว่าส่วนตัวเนี่ยต้องเอาประยุทธ์ออกไปก่อน เพราะประยุทธ์เนี่ยไม่ไม่ไม่ จริงๆไม่ควรจะเป็นมามีสิทธิ์สมัครเป็น ลงผู้แทนเพราะว่าเป็นเป็นคนทำลาย รัฐธรรมนูญอ่ะ
เรื่องนี้เห็นด้วยฮะ
เออจริงๆเขาไม่ควรจะมาทั้งทั้งประวิตรทั้งประยุทธ์ ทุกคนที่อย่างใครอ่ะอย่างภูมิใจไทยอย่างที่จะมาดูกรุงเทพชื่ออะไรนะ
ฮะ
คุณทิพงษ์อ่ะ
คุณพุทธิพงศ์ผม
เอออันนั้นเป็นกบฏกปปสเลยนะ ศาลอุทธรณ์ อยู่ในกระบวนการด้วยนะอ่ะทำไมมาลงได้เอออย่างเงี้ยลงได้เออ
คือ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 อย่างนี้ครับ ว่ามันมาไกลแล้วกระบวนการนะ คือเขาเข้าสู่อำนาจอย่างที่บอกว่าจริงๆไม่ชอบธรรมตั้งแต่แรกนะครับ
อืมใช่
เข้าสู่กระบวนการ กระบวนการเข้าสู่อำนาจไม่ชอบธรรมก็เริ่มจากการทำปฏิวัติรัฐประหารเนาะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็มีรัฐธรรมนูญชั่วคราวแล้วก็มีรัฐธรรมนูญซึ่งถูกออกแบบดีไซน์มานะครับ
สวสองร้อยห้าสิบครับอ่า
อ่านั่นนะมันมันกลไกมันเชื่อมโยงกันไปหมดถ้าลองไล่ย้อนอดีตลงไปเนี่ย เราจะเห็นสภาพของการเขาใช้คำใด สมคบคิดกันก็ว่าได้นะครับในอ่า
Conspiracy theory
theory ถูกต้องครับ conspiracy theory แล้ว สภาพในปัจจุบันนี้เนี่ยที่เป็นเนี่ยก็คือผมคิดว่าน่าจะเป็นผลพวงของการกระทำต่างๆนะ
ครับ
เราก็คิดว่าน่าจะเพียงพอได้แล้วประเทศชาติบอบช้ำมากแล้ว
ครับผม
นะครับแต่ก็ทำไงได้ครับตาม คอนเซปต์ของรัฐธรรมนูญฉบับอยู่ยาวเนี่ยแล้วเขาก็อยู่ยาวจริง
อืม
ถูกออกแบบอำนาจไว้จริง เอ่อเขาก็จะตั้งใจกลับมาอีกจริงทีนี้ ก็เป็นเรื่องที่สังคมไทยแล้วก็ พรรคเองก็ต้องพยายามหาแนวทางเพิ่มครับผมคิดว่านะเพิ่มความเป็นประชาธิปไตยเพิ่มความ ยุติธรรมเพิ่มความเป็นความมีสิทธิมนุษยชนของประชาชนให้มากขึ้น นะผมว่าก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องสู้กันต่อไปครับผม
อืม
ครับ
อย่าง สิทธิในการอ่าสิทสิทธิมนุษยชนนี่จะเป็นสิทธิในการตรวจสอบของประชาชนได้ไหม เช่นอย่างทุกวันเนี่ยเจอเลยนะ ทั้งตำรวจอ่าคดีจีนสีเทาใช่ไหมครับท่านจีนสีเทาพอจีนสีเทาปุ๊บล้วงเข้าไปเจอ
ครับครับ
ดี เอส ไอ อ่า ดี เอส ไอ ล้วงเข้าไปอีกเจอข้าราชการที่เป็นระดับอธิบดีรับสวยอีกคือมันเต็มไปหมดเลยแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวด้วย
ครับ
ตำรวจท่องเที่ยวที่เป็นรถดำคำถามคือ เราพบทุจริตนี้เราทำอะไรเขาไม่ได้เลยครับไม่มีใครโดนรับผิดชอบไม่มีอะไรเลยมันมันเกิดอะไรขึ้นครับท่านในตอนเนี้ยเออ
นี่ก็เป็นสภาพที่เราก็
เออ
น่าเป็นห่วงนะฮะ ก็อย่างที่เคยคุยกันเมื่อสักครู่นะครับว่า
ครับผม
สภาพเนี้ย มันเกิดขึ้นทุกหัวระแหงเลยระบาดทั่วประเทศเลยเป็นเพราะมาจาก
เออ
กระบวนการในการเข้าสู่อำนาจที่ ที่ไม่ชอบธรรมนะครับทีนี้ผลพวงจากการเข้าสู่อำนาจเนี่ย
ครับ
นะครับทำให้ถูกปกครอง ในระบบในในระบบในเป็นแบบเนี้ยนะครับ ผมคิดว่านะไม่เคยมีปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์การเมืองหรือการปกครองไทยที่มีการทุจริต
ครับผม
เยอะแยะมากมายขนาดนี้จับตรงไหนเจอตรงนั้น
เออรถไฟรถไฟด้วย
อ่าอ่า
รถไฟรถไฟ รถไฟจากป้ายใหญ่มาเป็นป้ายเล็กละ
อ่า
เซ็นทรัลมาเขียนเซ็นทรัลอีกคือแบบมัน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 ไปหมดอ่ะ
<laughs> ครับผม จับตรงนี้อ่าขยายความไปปูตรงนู้นจับตรงนู้นขยายความไปปูตรงนั้นนะครับ
เออ
จากทุนจีนเทากลายเป็นคนไทยเทา
เออ ครับ
นะแล้วผู้ที่ทำผิดเนี่ยกลายเป็นผู้ที่มีตำแหน่งไปด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
ในขณะที่ ผู้นำนะครับคือท่านนายกเนี่ยในฐานะเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดนะครับ
อืม
ก็ยังไม่ค่อยจะได้ นำพาเท่าไหร่
อืม
นะครับแทนที่จะออกมา action หรือมีบทบาทหรือมีการพูดถึงเรื่องนี้ว่าเอ๊ะจะจัดการปัญหาเหล่านี้อย่างไรนะมันเยอะแยะขนาดนี้นะครับ ก็ยังไม่มีท่าทีก็ ผมว่า ไม่ได้แล้วครับ
เอาฝ่ายค้านต้องฝากฝ่ายค้านนะ
คืออย่างเงี้ย ต้อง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  ต้องต้องท่านต้องพอแล้วฮะคือท่านท่านไม่ควรไปต่อแล้ว
ผม ผม ผมยังคิดไงท่านท่านชุมสาย
ครับ
สมมุติอย่าง ดี เอส ไอ เนี่ยกระทรวงยุติธรรมรับผิดชอบท่านสมศักดิ์ก็ต้องลาออกสิ ถ้ามันเจออย่างเงี้ยถูกต้องไหมอันนี้อยู่ต่อ
นะ
อธิบดีรับสวย กรมทรัพยากรกรมอุทยาน รัฐมนตรี ท็อปวราวุธก็ต้องรับผิดชอบดิก็ไม่เห็นมีใครรับผิดชอบเลยเลย
คือ
เออ
เรื่องนี้มันบางทีก็พูดยากคือก็มีการพูดอยู่นะในอดีตของความรับผิดทางการเมือง
เออ เออเออ
ยิ่งใหญ่กว่าความรับผิดทางกฎหมาย
เออเออแล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้น
เราก็ ก็คงต้องรอดูอยู่นะครับว่าทิศทางจะเป็นยังไงแต่ว่าที่เห็นก็คือมันเป็นปัญหาเยอะมากแล้วเราก็จริงๆเราก็เตรียมจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนะนะ
ครับ อีกไม่กี่วันนี้ใช่ไหม
เอ่อแต่เพียงแต่ว่าเป็นการไม่ได้ลงมตินะครับเป็นการอภิปราย
ครับ
ก็เราก็ยังห่วงอยู่ว่าอาจจะมีการชิงยุบสภาหนีหรือไม่อย่างไรก็เป็นเรื่องของฝ่ายการเมืองในสภาว่าไป
ครับ
นะครับก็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 เบื้องต้นก็คงจะ
ประมาณนี้
สนทนากันประมาณนี้ในเรื่องของ human rights นะครับครับ
ก็สิทธิมนุษยชน ยังไงก็ต้องฝากแฟนรายการด้วยนะครับ ว่าต้องเราต้องเพิ่มเพิ่มสิทธิ์ของเรา
ครับ
เราจะเห็นคิดว่าในอนาคตข้างหน้าจะเห็นการเรียนสิทธิมนุษยชนเนี่ยลงไปในถึงระดับกระทรวงศึกษาเรียนตั้งแต่ประถมเลยไหมครับ
ผมอยากเห็นนะผมอยากเห็นครับ
ครับเออเออเป็นยังไงที่คิดว่ามันจะ
ผมอยากเห็นผมคิดว่าตอนเนี้ยสภาพปัญหาที่เป็นนะครับเกิดปัญหาเรื่องแบบนี้เยอะมากเลยดังนั้นเนี่ยควรจะต้องปลูกฝังเรื่องเกี่ยวกับสิทธิขั้นพื้นฐานนะนะครับ human rights เนี่ยลงไปถึงระดับเด็กๆเลย
อืม
นะเรามารู้ตอนไหนตอนมหาลัยใช่ไหมซึ่งก็ยังเป็นวิชาเลือกใช่ไหม
ใช่
แต่ควรจะป้อนลงไปในชั้นโอ้โหชั้นเด็กๆเลยประถมมัธยม
อืม
ให้เขารู้ถึงสิทธิหน้าที่นะครับความรับผิดหรือโดยเฉพาะยิ่งสิทธิขั้นพื้นฐานนะในฐานะที่เป็นศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดไม่มีใครสามารถพรากออกไปได้อย่างที่ท่านว่าเมื่อสักครู่นะครับก็ก็ควร
สิทสิทธิจะไม่เป็นคนจนเป็นได้ไหม
สิทธิที่จะไม่เป็นคนจน
poverty เอ่อสิทธิจะไม่เป็นคนจนในประเทศไทยเนี่ย
จริงๆแต่ว่าไปแล้วโดยตรรกะควรจะเป็นไปได้นะเพราะว่ารัฐหรือผู้มีอำนาจเนี่ยควรจะต้องมีเขาเรียกอะไร
อ่า
welfare
ครับ
นะรัฐ
สวัสดิการอ่าสวัสดิการ
สวัสดิการ social welfare
ครับ
ก็ก็ชน
ครับ
ทุกระดับนะครับก็เป็นเรื่องที่เราต้องผลักดันต่อไปครับครับผม
ครับ ก็ขอบคุณ
นะ
แฟนรายการทุกท่านบอกว่าสิทธิ์มีอยู่จริงในกระดาษ
อ่าก็เป็น
แล้วต้องเพิ่มครับเราต้องเพิ่มต้องเพิ่มต้องเพิ่ม
เป็นเป็นเป็นความกังวลเป็นความอึดอัดเข้าใจครับเข้าใจครับฮะฮะ
ต้องเพิ่มครับก็อย่างอย่างในอเมริกาเมื่อสักหกสิบปีที่แล้วคนขาวคนดำยังทานน้ำจากก๊อกเดียวกันไม่ได้
ครับ
ยังเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันไม่ได้ยังนั่งรถเมล์คันหัวกับท้ายเลยแต่ผมเชื่อว่าเราจะดีขึ้นเรื่อยๆท่านชุมสายมีอะไรสรุปนิดไหมครับ
ครับผม ก็ตอนท้ายก็อยากจะฝากว่าต้องช่วยกันนะครับแล้วก็ต้องพยายามและก็ต้องมีการพูดพูดถึงกันบ่อยๆนะฮะแล้วก็ต้องผลักดันให้สำเร็จว่าสิทธิขั้นพื้นฐานสิทธิมนุษยชนเนี่ยเราจะต้องทำให้มันมากขึ้นให้ดีขึ้นโดยลำดับอาจจะไม่สามารถเสร็จได้ภายในช่วงไม่กี่ปีนะครับแต่ก็ต้องต้องช่วยกันทุกฝ่ายนะครับเห็นต่างกันได้นะในสังคมประชาธิปไตยมีความเห็นต่างกันได้
ครับ
แม้กระทั่งฝ่ายฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันเองอาจจะมีการเห็นต่างกันได้แต่ว่าที่สุดแล้วเป้าหมายเราต้องจับมือกัน
ครับ
แล้วก็ต้องทำให้ถึงนะครับในวันที่ ทุกคนนะครับมีสิทธิมนุษยชนสมบูรณ์อาจจะ ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ต้องไปใกล้เคียง
ครับผม
นะครับเราเราเราต้องให้ไปถึงวันนั้น
ครับ
ครับผม
ก็วันนี้ต้องขอบคุณท่านชุมสายมากนะครับ
ครับผม ครับ
ท่านชุมสาย ศรีอภัย รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยครับอย่างน้อยก็ได้มาคุยเรื่อง สิทธิมนุษยชนครับผมมีความเชื่อว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาพ้นออกไปครับ
ครับผม
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ